นี่ครับมาครับสิบห้าหนึ่งหนึ่งก้อยครับนี่ครับไม่มีครับเอ้ยไอ้ทวนๆเลย ให้แม่แม่บ้านครับแม่ออกครับเพิ่นสักก้อยครับ นะเออ เรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้บักเผานะครับนี่ครับ หนึ่งบักเผานะครับ หนึ่งบักเผานะครับเพื่อว่า บ่ให้มันบูดง่ายนะครับถ้าเราหนึ่งบักเผานี่ มันก็สิ บ่บูดง่ายๆนะครับ นี่ครับน้ำตาลทราย ทรายแดงครับถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บนี่ก็ดีนะครับ เนาะมันได้แต่ว่าน้ำตาลปี๊บมันสิได้คั่นนะครับคั่นน้ำตาลปี๊บละลายนะครับ แต่ตัวนี้นะข้นเอาเลยนะครับ น้ำตาลทรายนะครับข้นเอาเลยครับ คุกกี้เลยครับ ก้อยโลนึงนะครับเนี่ย
พอแล้ว
ขี้ครับเผาๆครับ เรียบร้อยครับรอเสิร์ฟบัดนี้ นี่ครับ
ถามโอโอวานเดี๋ยวเราโอชอบกินวานเลย
เรียบร้อยครับ ก้อยครับรอเสิร์ฟเรียบร้อยครับผม
เราจะเอาน้ำตาลให้เขาอยู่
นี่ครับ
พอแล้วนะ
อืมอืม พอให้ลูกพอ